djsr.com.
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงตัดหน้ากลัวลบหน้ามาพี่จ้างไหนล่ะ กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับกลัวจริงๆผู้หญิงแต่งหน้ากลัวลบหน้ามาของหน้าน้องตา คือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมดันชีมาเพื่อจะไปดูหนัง ไปเจอเธอในไอจีบอกเลยคนดียังก็ดังในฝัน นัดเจอเธอยูเนียนมอเธอบอกให้รอผมก็มีความหวังทักแชทกันมานานหลายทีอีกไม่นานแล้วนี่ที่จะได้เจอกัน ไลน์มาบอกว่าที่เราอยู่ตรงนี้ที่เรานัดกันผมรีบวิ่งไปให้ทันเพื่อจะได้เจอกันสักทีพอถึงผมรีบโทรหาเธอบอกหันมาทางนี้ตกใจจนแทบวิ่งหนีอุทานทันทีเฮ้ยนี่เป็นใคร ตัวจริงยิ่งกว่าสะใภ้ปวดหัวแทบตายเพราะจะเป็นไมเกรนไม่เชื่อว่าที่เคยเห็นว่าเจอตัวเป็นๆถึงกับหงายหลังเธอแต่งสวยมาทำร้ายขอเตือนเพื่อนชายโปรดให้ระวังถ้าเพื่อนไม่อยากหงายหลังผู้หญิงแล้วพังต้องดูให้ดี
djsr.com.
ครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมมาอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่อะไรมากครับ เล่นกากตามเคยนะครับ ครับ ไปครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า